ตอนนี้ผมก็อยู่ท่ามกลางบรรยากาศ ภูเขาและทุ่งนานะครับ ภูเขาและทุ่งนานะครับ ก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์สำรวจเส้นทางมานะครับ ดูสิครับพวกเรา เห็นไหมโอ้คือต้องบอกเลยว่าผมเองเนี่ยอยู่ใกล้ธรรมชาตินะ อยู่ใกล้ธรรมชาติมากๆครับนะครับ อันนี้ก็บรรยากาศอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย ซึ่งหาได้ง่าย ๆ มากที่เชียงใหม่นะครับ วิวแบบนี้บอกเลยพวกเราหลายคนที่อยู่แถวๆกรุงเทพเนี่ย ถ้าขี่มอไซค์เนี่ย อาจจะอิจฉาคนเชียงใหม่เพราะคนเชียงใหม่ปุ๊บเนี่ยผมออกจากบ้านมานะ สามารถที่จะเข้าถึงธรรมชาติแบบนี้เลย เข้าถึงวิวแบบนี้เลย สุดยอดไหมครับนะครับ เดี๋ยวผมจะฝึกขี่ไปเรื่อยๆนะครับ ฝึกขี่แล้วก็ดูเส้นทางแถวแถวๆนี้อ่าผมอยู่เชียงใหม่นะครับ พวกเราผมอยู่สันกำแพงนะนะครับ ดังนั้นจากที่ผมขี่นะมือใหม่ขี่แถวๆนี้ก็เริ่มคล่องแล้วล่ะนะขี่มอไซค์มันก็ไม่ได้ขี่ยากอะไรนะ แต่ทักษะถ้าจะไปลุยแบบเอนดูโรเงี้ยอาจจะต้องไปฝึกเนาะแต่ก็ต้องบอกเลยว่าวิวที่ผมมีกับการขี่มอไซค์เนี่ยออกมานะครับ นอกบ้านใช่ไหมนะครับ จริง ๆ แล้วบ้านผมก็อยู่ตรงโน้นนะพวกเราเห็นใช่ไหมครับนู่นนะที่มองมาจากบ้านผมเองก็เป็นวิวภูเขาแหละนะครับ วิวทุ่งนาและภูเขาเขาเรียกวิว mountain view นะครับ mountain view นะก็โคตรดีอะครับบรรยากาศดีเมื่อกี้ผมไปกะว่าจะไปห้วยลานนะครับห้วยลานที่สันกำแพงแต่แต่เนื่องจากว่าทางสถานที่เขาเนี่ยกำลังเตรียมรับเสด็จสมเด็จพระเทพของเรานะครับ ก็เลยขึ้นไปแล้วไม่สามารถเข้าไปเที่ยวได้นะผมพยายามที่จะขึ้นไปแล้วก็ไปไปชมวิวนะ แต่เผอิญว่าช่วงนี้เขาปิดนะครับ จะเปิดนั่นแหละ มีนาห้าหกมีนานะครับ ท่านเสด็จวันที่ยี่สิบเก้านะ แต่ที่ไหนได้นะไอวิวที่สวยๆนี่ครับ พวกเราวิวที่สวยงามเนี่ย มันอยู่ตรงนี้เนี่ยนะเห็นไหมโอ้ดูสิครับทุ่งนา พวกเราจะเอาอะไรอีกครับนะครับ จะเอาอะไรอีกครับนะ แล้วก็แน่นอนว่าผมมากับจอห์นคู่รถคู่ใจของผมนะครับ รถคู่ใจนะ เก่งมาก พาพี่มาเที่ยวนะ นี่ครับ ด้านนี้ด้านนี้ให้ให้ดูนะครับ ด้านนี้เห็นไหมชมบรรยากาศไปพร้อม ๆ กันนะครับนะเห็นไหมโหโคตรดูสิครับ โอ้โหอลังการอลังการมากนะเอ่อผมยังคิดอยู่เลยว่า อันนี้เป็นไอเดียที่ผมคิดนะครับเพื่อนๆว่า ถ้าสมมติว่าผมทำ ช่อง TECH ADOPT ไปเรื่อยๆนะครับ ผมเองก็ เนื่องจากว่าคนหลายคนนะครับ ที่อายุเริ่ม สี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ย พอ สี่สิบ ปีแล้วเนี่ย นอกจากเราทำงานแล้วเนี่ยนะ เราก็จะเริ่ม มีกำลังแล้วถูกไหม เริ่มมีกำลังที่จะออกไปท่องเที่ยวได้ ใช่ไหมครับ เราก็ไม่อยากอยู่เฉยๆ ผมก็ไม่อยากอยู่เฉยๆ ผมก็อยากจะนะครับ ใช้ทรัพยากรที่มี ของผมเองเนี่ยในการที่จะ แบ่งเวลานะอาจจะไม่สามารถปุบปับออกไปเที่ยวได้นะครับ ไกลๆหรือออกทริปได้ด้วยที่ว่ามี เขาเรียกว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่มีภารกิจเนาะ ต้องไปส่งลูกนั่นโน่นนี่ลูกยังไม่โตนะครับ เพื่อนบางคนเนี่ยเขาลูกโตเข้ามหาวิทยาลัยแล้ว อันนั้นน่ะดี อีกแบบหนึ่งแต่อาจจะคิดถึงลูกก็ได้นะครับ ผมอยู่ในช่วงที่ ลูกทั้งสองคนเนี่ยอยู่มัธยมแล้วก็อยู่ประถมปลายอย่างเงี้ย มันยังไม่สามารถที่จะแบบ นะครับ ปล่อยให้ แฟนของเราภรรยาของเราดีดูแลคนเดียวใช่ไหม เราก็ต้องช่วยเหลือกันพึ่งพาอาศัยกันนะครับ นะนะจะปล่อยเขาไว้คนเดียวแล้วเราออกไปไม่โอเค ไม่แฟร์ผมก็รู้สึกว่าไม่แฟร์ดังนั้นเราก็ช่วยเหลือดูแลกันนะครับ ดังนั้นผมก็ ผมอาจจะโชคดีมากด้วยแหละ ตรงที่ว่า ผมอยู่เชียงใหม่แล้วเชียงใหม่ ปีนี้โคตรดีเลยครับ ปีนี้โคตรดีเลยเพราะว่าอะไร เพราะว่า พี เอ็ม สองจุดห้า มันก็มีแหละ แต่ว่า คนเชียงใหม่เขาช่วยกันงดเผา นะ งดเผานะครับ โอ้ แดดใส่หน้าเลยนะเนี่ย นะครับ แดดใส่หน้าเลยนะ เห็นไหมครับ พวกเรา วิว สุดยอดไหม สุดยอดไหม ให้ดูวิวเต็มๆนะครับ ให้ดูวิวเต็มๆ สามร้อยหกสิบองศานะจริงๆอ่ะ วิวภูเขาเนี่ย เห็นไหมครับ ด้านโน้น ก็มีภูเขา เมื่อกี้ผมไปด้านโน้นมา มีภูเขาแล้วใกล้มาก ใกล้ภูเขามากๆนะครับ ใกล้ภูเขามากๆนะ โอ้ my god เลย นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูทุ่งนาแบบสวยๆ